ElonMusk เพิ่งถูกกล่าวหาว่าปกปิดความลับที่อาจเป็นอันตราย และพลิกโฉมอุตสาหกรรมโทรคมนาคมมูลค่า 1.7 ล้านล้านดอลลาร์ของสหรัฐ มีรายงานว่า Tesla กำลังผลิตและเตรียมเปิดตัวสมาร์ทโฟนราคา 789 ดอลลาร์สหรัฐ ใช่แล้วโทรศัพท์มือถือที่มาพร้อมการเชื่อมต่อ Starlink ฟรีตลอดชีพ คุณจะไม่ต้องจ่ายค่าบริการโทรศัพท์มือถือแม้แต่บาทเดียวอีกต่อไปไม่ต้องใส่ซิมการ์ด ไม่ต้องจ่ายรายเดือนทั้งหมดนี้จบลงก็ต่อเมื่อคุณเลิกใช้โทรศัพท์ไทย มาพร้อมแบตเตอรี่ความจุ 6,499 mAh ใช้งานได้นานสูงสุด 5 วันต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียว และที่สำคัญที่สุดคือตัวเคสที่ทำจากไทเทเนียมเกรด 6 อย่าละสายตาจากวิดีโอนี้เด็ดขาด เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกสามมุมมองใหม่ หมดจดที่ไม่ใช่ประเด็นเดิมๆที่คุณเคยได้ยินมาหลายร้อยครั้งแล้ว แล้วทำไม ElonMusk ถึงออกมาวิพากษ์วิจารณ์ iPhone Air อย่างหนักหน่วงขนาดนี้ iPhone 17 ได้รับความสนใจจากวงการเทคโนโลยีเป็นอย่างมาก แต่ก็ยังไม่ใช่ทุกคนที่จะประทับใจแม้ว่า iPhone 17 17 Pro และ 17 Pro Max จะได้รับการตอบรับที่ดีแต่ iPhone Air กลับถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก และยอดขายก็ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง Apple เปิดตัว iPhone Air ในฐานะ iPhone ที่บางที่สุด เท่าที่เคยมีมาด้วยความหนาเพียง 5.6 มิลลิเมตร และน้ำหนัก 165 กรัม แม้จะมีดีไซน์ที่เพรียวบางและน้ำหนักเบาแต่ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในเรื่องกล้องที่ยื่นออกมา ความจุแบตเตอรี่ที่จำกัด และการไม่รองรับ 5G มิลลิเวฟหลายคนรู้สึกว่าสิ่งที่ต้องแลกมากับความบางนั้นไม่คุ้มค่า แม้จะใช้ชิป A19 Pro และโมเด็ม C1X แต่ iPhone Air ก็ยังประสบปัญหาทางเทคนิคอยู่บ้าง เช่นบั๊กกล้องที่ทำให้เกิดจุดรบกวนในภาพเมื่อใช้งานไฟเลดแรงๆ และปัญหาด้านระบบอัจฉริยะของ Apple Apple ได้รับทราบและแก้ไขบั๊กบางส่วนแล้ว แต่ก็ยังส่งผลกระทบต่อประสบการณ์การใช้งาน Morgan Stanley ระบุว่า iPhone 17 โดยรวมมียอดขายที่ดีแต่ iPhone Air ยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง มีผู้บริโภคเพียง 9 เท่านั้นที่วางแผนจะซื้อรุ่นนี้ ซึ่งถือว่ามีสัดส่วนต่ำกว่ารุ่นอื่นๆ ยังเห็นได้ชัดแต่ปัญหาก็คือความบางมา พร้อมกับราคาที่ต้องจ่าย iPhone Air อาจดูเพรียวบางและทันสมัยแต่ก็ต้องแลกมาด้วยสิ่งสำคัญกว่านั่นคือความทนทาน ดีไซน์บางเฉียบทำให้ iPhone 17 Air มีโอกาสเกิดรอยขีดข่วนรอยแตก และการงอได้ง่าย หลายคนบ่นกันว่ามันเป็นรอยง่ายอยู่แล้ว แค่โยนมันใส่กระเป๋าพร้อมกุญแจก็รู้แล้ว อย่าให้ผมเริ่มพูดถึงปัญหาความร้อนที่มักเกิดขึ้น กับโทรศัพท์บางพิเศษ เลยเราเคยเห็นแบบนี้มาก่อน Apple ผลักดันความบางให้ถึงขีดสุดแต่มันคุ้มค่าจริงหรือ ที่สำคัญกว่านั้น ตั้งแต่ดีไซน์สุดอลังการและราคาที่สูงลิ่วไปจนถึงประสบการณ์ AI ที่น่าผิดหวัง และหลายคนมองว่ามันเป็นนวัตกรรมที่น่าหงุดหงิดที่สุด เท่าที่เคยเห็นมา iPhone 17 ไม่ได้รับคำชมเชยจากผู้ใช้ทั่วไปเหมือนรุ่นก่อนๆ นั่นเป็นเหตุผลที่เมื่อ ElonMusk เปิดเผยว่า Tesla จะเปิดตัว iPhone ในต้นปีหน้าด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 789 ดอลลาร์สหรัฐมันทำให้ Apple ตกตะลึง และอาจทำให้แฟนๆ Tesla ประหลาดใจยิ่งกว่าเดิม เพราะไม่มีใครคาดคิดว่าบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าจะเข้ามาสู่ตลาดสมาร์ทโฟน ใช่หลายคนยังสงสัยอยู่ยากที่จะจินตนาการว่า Tesla จะเปิดตัวโทรศัพท์ในตลาดที่ Apple Samsung และ Google ครองตลาดอยู่การกระโดดเข้ามาดูแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย และเหมือนเป็นสูตรสำเร็จสำหรับการขาดทุนมหาศาล แต่มัสก์ไม่เคยมอง Tesla เป็นเพียงบริษัทรถยนต์ เขากำลังสร้างระบบนิเวศเทคโนโลยีที่เป็นหนึ่งเดียว เชื่อมโยงรถยนต์ไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน ปัญญาประดิษฐ์หุ่นยนต์และ Starlink เข้าด้วยกันในการประชุมผลประกอบการล่าสุด เขายอมรับว่า Tesla ยังขาดอีกชิ้นหนึ่ง ที่จะเชื่อมโยงทุกอย่างเข้าด้วยกัน ในตอนนี้ Apple เป็นเพียงทางออกชั่วคราวในมุมมองของมัสก์แนวทางแบบปิด และนโยบายที่ไม่เป็นมิตรของ Apple ทำให้ Apple กลายเป็นพันธมิตรระยะยาวที่ไม่ดีสำหรับระบบนิเวศของ Tesla เขาได้วิพากษ์วิจารณ์แนวทางของบริษัทภายใต้การนำของทิมคุกอย่างเปิดเผยหลายครั้ง ย้อนกลับไปในเดือนพฤศจิกายน 2022 มัสก์เคยกล่าวไว้ว่า หาก Apple หยุดสร้างสรรค์นวัตกรรมเขาคงพร้อมที่จะผลิตโทรศัพท์ Tesla แล้ว และตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้ว แทนที่จะเป็นแค่สมาร์ทโฟนธรรมดา Tesla สามารถสร้างอุปกรณ์ที่ผสานรวมเข้ากับรถยนต์ระบบพลังงานในบ้านและ Starlink ได้อย่างแนบเนียน ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขความลับของ Tesla ทั้งหมดได้ Starlink ถูกวางตำแหน่งให้เป็นแกนหลักของยุคอินเทอร์เน็ตไร้ผู้ให้บริการ เป็นกลุ่มดาวเทียมวงโคจรต่ำของโลกที่สร้างขึ้น เพื่อให้บริการบรอดแบนด์ที่รวดเร็ว และเชื่อถือได้ ในทุกพื้นที่บนโลก ตั้งแต่เมืองที่มีความหนาแน่นสูงไปจนถึงทะเลทรายมหาสมุทร ช่องเขาและชุมชน ชนบทที่เครือข่ายภาคพื้นดินเข้าถึงได้ยาก Starlink มุ่งเป้าไปที่จุดอ่อนเรื้อรังของโครงสร้างพื้นฐานภาคพื้นดิน พื้นที่ไร้สัญญาณการเชื่อมต่อระยะสุดท้ายที่เปราะบาง และความเร็วที่ไม่คงที่นอกเมืองใหญ่ ซึ่งหลายคนยังคงเห็นความเร็วเพียง 10-40 เมกะบิตต่อวินาทีหรือไม่มีการเชื่อมต่อใดๆเลย ในทางตรงกันข้ามเรื่องราวใน Starlink นำเสนอโครงข่ายที่ส่งความเร็วสูงถึง 300 เมกะบิตต่อวินาทีเปลี่ยนการเชื่อมต่อให้กลายเป็นสิ่งที่ติดตามคุณ แทนที่จะเป็นบริการที่ผูกติดกับเสาส่งสัญญาณและสายเคเบิลในพื้นที่ขนาดคือหัวใจสำคัญของคำมั่นสัญญานี้ กลุ่มดาวเทียมนี้ถูกอธิบายว่าโคจรรอบโลกด้วยดาวเทียมประมาณ 3,000 ดวง และให้บริการผู้ใช้มากกว่า 500,000 ราย โดยมีเป้าหมายที่จะขยายเป็น 42,000 ดวงภายในปีพ.ศ. 2570 ความหนาแน่นของวงโคจรที่มากขึ้นหมายถึงการครอบคลุมพื้นที่อย่างต่อเนื่องมากขึ้น ความซ้ำซ้อนที่ดีขึ้น และความหน่วงที่ต่ำลง ทำให้เครือข่ายมีความเสี่ยงน้อยกว่าระบบภาคพื้นดิน ในด้านระยะทางภูมิประเทศสิทธิการใช้ทาง และสภาพอากาศเป้าหมาย ไม่ใช่การแทนที่สายใยแก้วนำแสงในเมือง แต่คือการลบล้างความเหลื่อมล้ำทางดิจิทัล ระหว่างเมืองและชนบท ด้วยการทำให้การเข้าถึงความเร็วสูง เป็นพื้นฐานระดับโลกแทนที่จะเป็นสิทธิพิเศษทางภูมิศาสตร์ แม้ว่าโทรศัพท์จะยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแต่ ElonMusk ได้อธิบายเรื่องนี้ด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แทนที่จะพึ่งพาเสาสัญญาณ 4G หรือ 5G บนพื้นดิน โทรศัพท์ Tesla Pi จะเชื่อมต่อโดยตรงกับดาวเทียม Starlink หลายพันดวงที่โคจรอยู่เหนือพื้นโลกประมาณ 340 ไมล์ภายในตัวเครื่องใช้พลังงานจากชิป Tesla Cell พิเศษที่ออกแบบมาเพื่อล็อกสัญญาณดาวเทียม และมอบอินเทอร์เน็ตที่รวดเร็ว และเสถียร ในทุกพื้นที่บนโลก และนี่คือสิ่งที่คุณอาจสังเกตเห็น แม้ว่า iPhone 17 จะถูกวางตลาด ในฐานะสมาร์ทโฟน ระดับซูเปอร์โฟน แต่แม้แต่รุ่น Pro Max ก็ยังไม่สามารถปรับปรุงการเชื่อมต่อเครือข่ายให้ดีขึ้น ได้เป็นจุดอ่อนของ Apple มาหลายปีแล้ว ไม่ว่าแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตของคุณจะแพงแค่ไหน iPhone ของคุณก็ยังคงสูญเสียสัญญาณทันทีที่คุณออกจากเมืองสำหรับคนที่รักการเดินทางตั้งแคมป์หรือสำรวจสถานที่ห่างไกล นั่นเป็นปัญหาใหญ่ แต่ด้วยโทรศัพท์ Tesla Pi ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ไม่ว่าคุณจะอยู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์ข้ามทะเลทรายซาฮาราหรือล่องเรือออกไปหลายพันไมล์นอกชายฝั่ง คุณยังคงสามารถ FaceTime สตรีมวิดีโอและติดต่อกับคนที่คุณรักได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ iPhone ทำไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางโดยเครื่องบิน 12 ชั่วโมงไปจนถึงการตั้งแคมป์ในป่าลึกขณะที่ iPhone ของคุณถูกตัดการเชื่อมต่อโทรศัพท์ Pi ช่วยให้คุณดู Netflix เข้าร่วมการประชุมซูมได้อย่างราบรื่น และเล่นเกมออนไลน์ได้ ด้วยสัญญาณครอบคลุมทั่วโลกอันทรงพลังของ Starlink โทรศัพท์นี้ทั้งทรงพลังและเชื่อถือได้ให้คุณทำงานจากระยะไกลได้จากทุกที่ในโลก นี่คือความแตกต่างที่ Apple ไม่สามารถเทียบได้ เพราะ Apple ไม่มีเครือข่ายดาวเทียมเป็นของตัวเอง และนี่คือส่วนที่ดีที่สุดคนส่วนใหญ่คิดว่าเทคโนโลยีแบบนี้จะมีราคาแพงมาก แต่ ElonMusk ประกาศว่าการเชื่อมต่อ Starlink บนโทรศัพท์ Pi จะให้บริการฟรีตลอดชีพ ลองคิดดูสิครัวเรือนอเมริกัน โดยเฉลี่ยใช้จ่ายค่าบริการอินเทอร์เน็ต ประมาณเดือนละ 100 ดอลลาร์หรือเกือบ 1,000 ดอลลาร์ต่อปีแต่ด้วยโทรศัพท์ Pi คุณไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มแม้แต่บาทเดียว คุณรู้ไหมว่านั่นหมายความว่าอย่างไร ในเวลาเพียง 3 ปีคุณสามารถประหยัดเงินได้มากกว่า 2,500 ดอลลาร์ ซึ่งมากกว่าราคาตัวโทรศัพท์เสียอีกพูดง่ายๆก็คือโทรศัพท์ Tesla Pi แทบจะคุ้มทุนอยู่แล้ว เพียงเพราะการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตทั่วโลกทำไม ElonMusk ถึงเปลี่ยนดีไซน์โทรศัพท์ Pi Apple สร้างกระแสฮือฮาในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนี้ ด้วยการเปลี่ยนลายผลิตภัณฑ์ iPhone 17 Pro จากไทเทเนียมกลับมาเป็นอลูมิเนียม unibody Apple ตีกรอบเรื่องนี้ว่าเป็นตัวเลือกด้านประสิทธิภาพ ด้วยโครงเครื่องอลูมิเนียมซีรีส์ 7000 ใหม่ พร้อมห้องระเหยเพื่อประสิทธิภาพการทำงานที่ยั่งยืนยิ่งขึ้น และอุณหภูมิพื้นผิวที่เย็นลงระหว่างการใช้งานหนัก เกี่ยวกับพาดหัวข่าวความร้อนอันโด่งดังของ iPhone 15 Pro ในปี 2023 Apple ระบุว่าการพุ่งสูงของความร้อนนั้นเกี่ยวข้องกับแอปซอฟต์แวร์ ไม่ใช่เกิดจากโครงเครื่องไทเทเนียม iOS 17.3 ลดพฤติกรรมที่ร้อนกว่าที่คาดไว้เรื่องนี้มีความสำคัญ เพราะเป็นเหตุผลที่ Apple ให้ความสำคัญกับสถาปัตยกรรม ที่เป็นมิตรกับความร้อนมากขึ้นห้องระเหย และอลูมิเนียมในปี 2025 ใช่แล้ว ไทเทเนียมมีความแข็ง และทนทานต่อรอยบุบมากกว่าอลูมิเนียม แต่ในโทรศัพท์การจัดการความร้อนมักจะดีกว่าการใช้กำลังอลูมิเนียมมีค่าการนำความร้อนประมาณ 200-237 วัตต์ต่อเมตรเคลวิน ขณะที่ไทเทเนียมมีค่าการนำความร้อนประมาณ 17 วัตต์ต่อเมตรเคลวินกล่าวอีก ในหนึ่งอลูมิเนียมถ่ายเทความร้อนได้ดีกว่าไทเทเนียมถึง 10 เท่า ความแตกต่างนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อบันทึกวิดีโอ 4K เล่นเกม หรือใช้งานระบบนำทางท่ามกลางอากาศร้อนจัดของฤดูร้อนที่เมืองฟีนิกซ์รัฐแอริโซนา อลูมิเนียมกลืนง่ายกว่าและโดยทั่วไปแล้ว ราคาถูกกว่าไทเทเนียมแล้ว ทำไมราคาจึงไม่ลดลงล่ะ ตอนเปิดตัว iPhone 17 และ Google Pixel 10 ทั้งคู่เริ่มต้นที่ 799 ดอลลาร์สหรัฐ และนักวิจารณ์ในสหรัฐอเมริการะบุว่าการแข่งขันด้านฟีเจอร์ต่อดอลลาร์นั้นดูเดือดกว่าที่เคยเป็นมา ถ้าคุณจ่ายเงินให้มืออาชีพชาวอเมริกัน คงอยากให้ทั้งประสิทธิภาพ และมูลค่าออกมาคุ้มค่าผ่านไป1สัปดาห์ กระแสวิพากษ์วิจารณ์ก็ยังไม่จางหายไปสื่อเทคโนโลยีหลายสำนักเปรียบเทียบรูปลักษณ์ของ iPhone 17 กับ Android โดยเฉพาะ Pixel รุ่นใหม่ล่าสุดของ Google การถกเถียงเรื่องสุนทรียศาสตร์ของ Apple ในปัจจุบันดูเรียบง่าย แต่โดดเด่นไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่การเปรียบเทียบเหล่านี้ก็มีอยู่ทั่วไป อย่างที่หลายท่านคงทราบกันดีว่า Apple เพิ่งสร้างกระแสฮือฮาหลังจากประกาศว่า iPhone 17 จะไม่ใช้ไทเทเนียม ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของ iPhone 15 Pro และ 16 Pro อีกต่อไปและจะกลับมาใช้อลูมิเนียมแทน Apple ระบุว่าโครงไทเทเนียมมักเกิดปัญหาความร้อนสูงเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อใช้งานหนัก เนื่องจากไทเทเนียมระบายความร้อนได้น้อยกว่าอลูมิเนียมมาก ส่งผลให้บริษัทต้องเปลี่ยนมาใช้วัสดุไทเทเนียม ซึ่งเป็นประเด็นที่ก่อให้เกิดข้อถกเถียง นักวิจารณ์หลายคนอ้างว่า Apple กำลังพัฒนาไปในทิศทางที่ล้าหลัง เมื่อพูดถึงความทนทานแล้ว อลูมิเนียมไม่สามารถแข่งขันกับไทเทเนียมในด้านความแข็งแกร่ง และความทนทานต่อการดัดงอได้ อย่างไรก็ตามประเด็นสำคัญคืออลูมิเนียมนำความร้อนได้ดีกว่าไทเทเนียมถึง 33 เท่า นั่นจึงอธิบายได้ว่าทำไม Apple จึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเปลี่ยนมาใช้วัสดุอลูมิเนียม มันช่วยลดน้ำหนักและเพิ่มประสิทธิภาพการระบายความร้อน ซึ่งเป็นจุดอ่อน 2 ประการของ iPhone มานานที่น่าขันก็คืออลูมิเนียมนั้นทั้งราคาถูกกว่า และใช้งานง่ายกว่าไทเทเนียมแต่ราคาของ iPhone 17 กลับไม่ลดลงแม้แต่เซนเดียว ผู้บริโภคจำนวนมากเริ่มสงสัยว่า ราคาที่ต้องจ่ายนั้นสะท้อนถึงเทคโนโลยีล้ำสมัย หรือเป็นเพียงพลังของชื่อแบรนด์ Apple ในขณะที่ Apple ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาดีไซน์โฉบเฉี่ยว และทันสมัยเพื่อดึงดูดลูกค้ารุ่นใหม่ ElonMusk กลับเลือกเส้นทางที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงด้วย Tesla Pi Phone เขาไม่ได้แค่สร้างสิ่งที่ต้องการอวดโฉมเท่านั้น แต่เขายังสร้างสมาร์ทโฟนที่ทนทานและเชื่อถือได้ ซึ่งออกแบบมาให้ใช้งานได้ยาวนานเช่น รถยนต์ไฟฟ้าของ Tesla ที่วิ่งได้อย่างราบรื่น เป็นระยะทางหลายล้านไมล์ตัวเครื่องของ Pi Phone ผลิตจากอลูมิเนียมอลลอยรีไซเคิลเกรดเดียวกับที่ใช้ในอุตสาหกรรมอวกาศ ผสานกับการเคลือบนาโนเซรามิกที่ทนทานต่อรอยขีดข่วน และแรงกระแทกได้อย่างเหนือชั้นเหนือกว่าวัสดุใดๆ ที่ Apple เคยใช้มา และนั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดมีข่าวลือหลายกระแสบ่งชี้ว่า Pi Phone รุ่นพรีเมียมจะใช้กระจกแซฟไฟร์รุ่นใหม่ ซึ่งมีความแข็งและทนทานกว่ากระจกที่ใช้ใน iPhone รุ่นปัจจุบันมาก แม้ว่า ElonMusk จะยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดทั้งหมด แต่ลาส มูราวีย้ำว่า Tesla Pi Phone จะยังคงสภาพเดิมไว้ได้ถึง 90 แม้จะใช้งานไปแล้ว 4 ปี กล่าวอีกนัยหนึ่งคือโทรศัพท์รุ่นนี้ถูกสร้างมาให้ทนทานยิ่งไปกว่านั้น การเปลี่ยนมาใช้อลูมิเนียมไม่ได้หมายความว่าราคาขายปลีกที่แนะนำ MSRP จะลดลงโดยอัตโนมัติ Apple ขายแพลตฟอร์มทั้งหมดทั้งประสิทธิภาพของ A19 แบตเตอรี่ กล้อง และระบบอัจฉริยะของ Apple ถึงกระนั้นผู้ซื้อชาวสหรัฐ ก็ยังคงตั้งคำถามว่าทำไมส่วนลดวัสดุถึงไม่แสดงที่หน้าชำระเงิน หากคุณต้องการโทรศัพท์ที่ดูแตกต่างอย่างชัดเจนนักวิจารณ์บางคนแย้งว่า Pixel 10 โดดเด่นกว่า iPhone 17 ในปีนี้ ในขณะที่บางคนชอบความเรียบง่ายแต่ประณีตของ Apple ลองทั้งสองมือดูสิถ้าวันนี้คุณอยากเลือกสมาร์ทโฟนที่ทนทานเป็นพิเศษ ลองเลือกซื้อวัสดุที่ผ่านการพิสูจน์แล้ว Ceramic Shield 2 เคส และฟิล์มกันรอย การรับประกัน Apple Care และประกันภัยบุคคลที่ 3 หากคุณเชื่อว่าสมาร์ทโฟนเรือธงควรใช้งานได้ดีแม้ในสภาวะกดดันและคุ้มค่า การเปลี่ยนมาใช้อลูมิเนียมของ Apple ถือเป็นการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลแม้ว่าบางคนอาจมองว่าเป็นวิวัฒนาการแบบย้อนกลับก็ตาม หากคุณอยากได้อุปกรณ์ที่ทนทาน และใช้งานได้นานหลายปีเรื่องราวของ iPhone ก็น่าสนใจทีเดียวแต่มันก็ยังคงเป็นเรื่องราว ไม่ใช่ปุ่มชำระเงินแล้ว คุณจะเลือกอะไรดี iPhone 17 สุดหรูที่เน้นวิศวกรรมความร้อน และความแข็งแกร่งของระบบนิเวศหรือ iPhone ที่มีข่าวลือว่าทนทานต่อการใช้งานในอวกาศ และมีต้นทุนตลอดอายุการใช้งานที่ต่ำกว่า แสดงความคิดเห็นของคุณด้านล่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณได้ทดสอบความร้อนของ iPhone 17 มาแล้ว หรือคุณกำลังรอทีม Tesla อยู่ แล้วทำไม ElonMusk ถึงต้องปกปิดข้อมูลเกี่ยวกับ iPhone ทั้งหมด จุดประสงค์ของเขาคืออะไร จากมุมมองของการบริหารความเสี่ยงเห็นได้ชัดว่าทำไมมัสก์ถึงกังวลเกี่ยวกับผลกระทบจากอุปสรรค หากความต้องการในช่วงแรกเพียง 20-30 เปลี่ยนไปที่ iPhone เช่นเงินฝาก 2-3 ล้านใบในช่วง 30-45 วันแรกกระแสข่าว จากสื่ออาจเปลี่ยนทิศทางทำให้เสาหลักระยะยาว2เสาของ Tesla อย่างโมเดล 2 และหุ่นยนต์ Optimus ต้องถูกมองข้ามไปด้วยทรัพยากรที่มีจำกัดแม้แต่การจัดสรรกำลังคน ด้านวิศวกรรม 10-15 งบประมาณด้านชิ้นส่วนพรีเมียม 5-8 ชิปโมดูล RF จอแสดงผลและตารางการทดสอบ 8-12 สัปดาห์ให้กับโทรศัพท์ก็อาจทำให้ความสำเร็จของโมเดล 2 และ Optimus ล่าช้าออกไป 1-2 ไตรมาส ยิ่งไปกว่านั้นตลาดมักจะใช้เกณฑ์วัดที่ผิดแทนที่จะตั้งคำถามว่าหุ่นยนต์สามารถส่งมอบอะไรได้บ้าง ในชั่วโมงการทำงานที่มีประโยชน์ต่อต้นทุน รวมถึงประโยชน์ใช้สอยและขนาดความสนใจอาจหันไปที่ตัวชี้วัดโทรศัพท์ที่อัตรากำไร 20-30 หรือเกณฑ์มาตรฐาน spec sheet ซึ่งไม่ได้สะท้อนถึงความสำคัญเชิงกลยุทธ์ของหุ่นยนต์และรถยนต์ไฟฟ้า EV ที่ราคาจับต้องได้เพื่อหลีกเลี่ยงความคลาดเคลื่อนนี้ กลยุทธ์ที่สมเหตุสมผลคือการทำให้ iPhone อยู่ในโหมดล่องหน ไม่ปฏิเสธหรือยืนยัน เพียงแค่ส่งสัญญาณในนาทีสุดท้ายของงานอีเวนต์เดือนพฤศจิกายน หลังจากที่เรื่องราวหลักของ Optimus และโมเดล 2 ได้ถูกบันทึกไว้แล้ว สำหรับชาวอเมริกันสูงอายุหลายคนที่คุ้นเคยกับวัฒนธรรม ผลิตภัณฑ์ที่ปิดปากเงียบของ Apple ในคูเปอร์ติโนนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกความลับช่วยควบคุมข้อความ ป้องกันสงครามแย่งชิงอำนาจภายในและช่วยให้บริษัทกำหนดพันธกิจได้อย่างถูกต้อง หุ่นยนต์และ mobility มาก่อนแล้ว จึงค่อยใช้โทรศัพท์เป็นโหนดเชื่อมต่อในระบบนิเวศ นี่คือตัวอย่างที่น่าเชื่อถือแม้จะไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการบันทึกภายในจัดสรรชั่วโมงทดสอบ 10,000 20,000 ชั่วโมงต่อเดือนและ 5-10 ล้านดอลลาร์ต่อเดือนในแต่ละไตรมาสให้กับทีมอุปกรณ์สื่อสารที่โรงงานในรัฐเท็กซัส สัญญาจัดหาโมดูล RF หรือชิปเชื่อมต่อระดับ Starlink ปรากฏภายใต้รหัสภายใน ซึ่งโปร่งใสเพียงพอสำหรับการบันทึกบัญชีแต่ไม่ชัดเจน เท่าสมาร์ทโฟนในเอกสารหรือประกาศรับสมัครงานสาธารณะ ประวัติของ Tesla ก็สนับสนุนความคลุมเครือ โดยเจตนานี้เช่นการปล่อยข่าวลือเลื่อน และเก็บรายละเอียดไว้จนกว่าจะมีการยื่นเอกสารทางกฎหมาย หรือต้องแสดงการสาธิตส่วนเรื่องเวลาเดือนพฤศจิกายน ถือเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสม เมื่อ Optimus และโมเดล 2 ครองแบนด์วิดท์สื่อไป 70-80 แล้วทีเซอร์แพลตฟอร์มความยาว 5-10 นาทีก็เพียงพอที่จะสรุปวิสัยทัศน์ของระบบนิเวศได้อย่างสมบูรณ์ โดยไม่ลดทอนความสำคัญของประเด็นสำคัญ และนำพาความคาดหวังไปในทิศทางที่ถูกต้องโทรศัพท์เปรียบเสมือนห่วงโซ่ ไม่ใช่หัวใจสำคัญ หากคุณเคยดูการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของมัสก์คุณจะจำคู่มือที่คุ้นเคยได้ ความเงียบงันยาวนานสัญญาณปริศนา 2-3 สัญญาณ ในที่สุดก็เปิดเผยในนาทีสุดท้ายนี่ไม่ใช่ปริศนาลึกลับแบบสุ่มๆใช่ไหม มันคือกลยุทธ์ต่างหากอย่างแรก เลย PiPhone ถ้ามันออกมาจริงๆ มันก็ไม่ใช่แค่โทรศัพท์ธรรมดาธรรมดาทั่วไป นี่คือกุญแจสำคัญในการรวมระบบนิเวศของมัสก์ให้เป็นหนึ่งเดียวไม่ว่าจะเป็น EVs พลังงาน อินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม AI ระบบชำระเงินหรือแม้แต่หุ่นยนต์ การเข้าถึงหลายอุตสาหกรรม พร้อมกันนั้นหมายถึงการเผชิญหน้ากับอุปสรรคมากมาย การอนุญาตใช้คลื่นความถี่ มาตรฐานการเชื่อมต่อความจุของดาวเทียมความท้าทายด้านขนาดข้อมูล และเครือข่ายผลประโยชน์ของผู้ให้บริการหากพูดเร็วเกินไปย่อมก่อให้เกิดการต่อต้าน ตั้งแต่เนิ่นๆ หากพูดช้าเกินไปย่อมทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่คาดไว้ ประการที่ 2 หากเพฟโฟผสานรวมบริการดาวเทียมแบบส่งตรงถึงอุปกรณ์ และแบบส่งตรงถึงการขายได้อย่างแท้จริงคำถามสำคัญคือคุณจะทำได้หรือไม่ แต่จะจัดการโหลดและเพิ่มประสิทธิภาพได้อย่างไร เมื่ออุปกรณ์หลายล้านเครื่องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต พร้อมกันการประกาศเร็วเกินไปสร้างความคาดหวังในทันที ในขณะที่โครงสร้างพื้นฐานยังคงต้องการการปรับแต่งอย่างเงียบๆการจัดสรรแบนด์วิดต์การเพิ่มประสิทธิภาพเสาอากาศอัลกอริทึมการส่งต่อสัญญาณระหว่างดาวเทียม และสถานีภาคพื้นดิน และการจัดการพลังงาน ทั้งหมดนี้ต้องการการทดสอบแบบ Low Profile โดยไม่ต้องเผชิญกับแรงกดดัน รายวันจากวงจรสื่อ ประการที่ 3 ห่วงโซ่อุปทาน อุปกรณ์ที่เลิกใช้แล้ว ต้องมีชิ้นส่วนที่แข็งแรงโมดูลเสาอากาศที่ออกแบบเฉพาะ วัสดุโครงสร้างที่เบาแต่แข็งแรงแบตเตอรี่ความจุสูงเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ในกองกล้องที่บาง หากมัสเปิดเผยรายละเอียดเร็วเกินไปคู่แข่ง ก็จะมีเวลากวาดล้างซัพพลายเออร์หรือขึ้นราคาเพื่อล็อกสินค้าคงคลัง ความลับคือวิธีปกป้องท่อส่งของคุณ ประการที่ 4 ความเสี่ยง ด้านทรัพย์สิน ทางปัญญาและความเสี่ยง จากการลอกเลียนแบบ สมาร์ทโฟนอาศัยอยู่ในโลกที่คล่องแคล่ว ในการวิศวกรรมย้อนกลับและปฏิบัติตามอย่างรวดเร็ว แผนผังฟีเจอร์ที่มีรายละเอียดเพียงพออาจกลายเป็นแผนที่นำทางให้ผู้อื่น ลดค่าใช้จ่ายด้านการวิจัย และพัฒนาลงได้มัสชอบแสดงแต่ไม่บอกเล่าเสมอมา เขาจะพลิกไพ่ก็ต่อเมื่อทุกชิ้นส่วนผ่านเกณฑ์ความแตกต่าง หาก PiPhone รองรับการเชื่อมต่อ Starlink โดยตรงและใช้งานได้ทุกที่ คุณจะเลิกใช้เครือข่ายของคุณไหม เพราะอะไรหรือเพราะอะไรโปรดแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นใต้วิดีโอนี้ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของเรา สมัครสมาชิกตอนนี้เพื่อไม่พลาดอัปเดตสำคัญครั้งต่อไปจาก Tesla เร็วๆนี้อีกเพียง 2 วันเท่านั้น ใครอยากสำรวจข้อมูลน่าสนใจเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Tesla EV หรือ Tesla Bot อย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ อย่าลืมเปิดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอล่าสุดของเรา เราขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุนของคุณ และหวังว่าจะได้พบกันใหม่ ในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ